กลางป่าลึกที่เงียบสงัดในเขตชายแดน ระหว่างจังหวัดลำพูนและลำปาง มีเส้นทางรถไฟสายหนึ่งที่แล่นผ่านเนินเขาโค้งหักศอก และหุบเหวสูงชัน เส้นทางสายนี้มีอุโมงค์หนึ่งแห่งที่แม้จะเก่าแก่แต่ยังคงถูกใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน มันชื่อว่าอุโมงค์ขุนตาล ดูเหมือนจะเป็นแค่โครงสร้างทางรถไฟธรรมดา แต่ในความเงียบสงบของมันนั้นแฝงไว้ด้วยเรื่องเล่า ความตายและเงาแห่งอดีต ที่ยังคงติดค้างอยู่ในห้วงเวลาไม่ไปไหน อุโมงค์ขุนตาลสร้างขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2450 ถึงปี 2471 ใช้เวลาทั้งสิ้น 14 ปีเต็มในการก่อสร้าง ด้วยแรงงานคนจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวพื้นเมือง และชาวจีนที่ถูกจ้างมาในราคาถูก มันเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย กินระยะทางกว่า 1,352 เมตรลอดใต้ภูเขาสูงชัน การขุดอุโมงค์ในยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีทันสมัย ใช้แรงงานคนล้วนๆ กับเครื่องมือแบบดั้งเดิม ทั้งพลั่วเสียมและการระเบิดหินและค้อนเหล็ก หลายชีวิตต้องจบลงภายในหินผาและเศษดิน บางคนเสียชีวิตจากแรงระเบิดบางคนถูกหินถล่มทับ บางคนหายสาบสูญไปโดยไม่มีใครพบศพ คนเฒ่าคนแก่ในละแวกนี้เล่าให้ฟังว่า มีศพหลายร้อยศพถูกฝังกลบไว้ในอุโมงค์นั้น บางคนตายโดยไม่มีแม้แต่ชื่อให้จารึกบนป้ายไม้ น้าพงคนเฝ้าสถานีที่อยู่ใกล้กับอุโมงค์ขุนตาล เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์สยองที่เขาเจอมาเมื่อ10 ปีก่อน คืนหนึ่งผมนั่งเฝ้าประจำการอยู่เงียบๆ ตอนตีสองมีขบวนรถด่วนวิ่งมาจากทางเหนือ จู่ๆวิทยุในสถานีก็ส่งเสียงแตกพร่า แล้วมีเสียงคนแปลกๆดังขึ้นมา เสียงเหมือนผู้ชายแก่ๆพูดด้วยภาษาโบราณฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่จับใจความได้คำหนึ่งชัดเจน อย่าขุดต่ออย่าขุดต่อ แต่ตอนนั้นไม่มีใครขุดอะไรแล้วณอุโมงค์ก็ใช้งานปกติ พอผมลุกไปตรวจรอบสถานีวิทยุก็เงียบลง แล้วหลังจากนั้นไม่ถึง3 วันมีข่าวว่าคนงานที่มาตรวจรางในอุโมงค์ถูกรถไฟชนตายโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาเดินเข้าไป ทั้งที่ไม่มีขบวนรถในตารางเลย หลายปีที่ผ่านมามีนักเดินทางสายลึกลับจำนวนมาก เดินทางมายังอุโมงค์ขุนตาลในยามค่ำคืน บางคนตั้งแคมป์อยู่บริเวณใกล้ทางเข้าอุโมงค์ เพราะอยากพิสูจน์ว่ามันเฮี้ยนจริงหรือไม่ มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งจากกรุงเทพมาตั้งแคมป์เมื่อ3 ปีก่อน พวกเขาอัดเสียงและติดกล้องรอบพื้นที่ใกล้อุโมงค์ คืนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คืนที่สองเวลาเกือบตีหนึ่ง กล้องวงจรปิดจับภาพเงาคนเดินออกมาจากปลายอุโมงค์ฝั่งเหนือ ทั้งที่ตอนนั้นไม่มีรถไฟวิ่งและไม่มีทางที่ใครจะอยู่ในอุโมงค์นั้นได้ แต่ที่น่าสะพรึงที่สุดคือเสียงที่บันทึกไว้ในกล้อง มันเป็นเสียงคล้ายผู้หญิงพูดเบาๆว่า ข้าอยู่ที่นี่กับพวกเขา และเมื่อทีมงานย้อนฟังคลิปนั้นซ้ำอีกครั้ง เสียงที่เหลืออีกหลายนาทีกลับกลายเป็นเสียงร้องโหยหวน เสียงของหลายคนที่พูดทับซ้อนกันราวกับอยู่ในนรก นักเดินป่าที่เคยผ่านบริเวณอุโมงค์บอกตรงกันว่า บรรยากาศที่นั่นเงียบเกินไป เงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงนกเสียงจิ้งหรีด หรือแม้แต่เสียงลมพัดผ่าน ในช่วงหน้าหนาวพื้นที่รอบอุโมงค์จะมีหมอกปกคลุมหนาทึบ จนบางครั้งขบวนรถไฟต้องชะลอความเร็ว เพราะมองไม่เห็นทางด้านหน้า มีพนักงานขับรถไฟคนหนึ่ง เคยเล่าว่า ในวันนั้นเขาเห็นคนแก่ผิวซีด นั่งอยู่บนราง ห่างจากปากอุโมงค์ไม่ถึง 50 เมตร เขารีบหยุดรถและลงมาตรวจดูแต่กลับไม่พบใคร และที่รางตรงจุดนั้นก็ไม่ปรากฏร่องรอยของมนุษย์แม้แต่น้อย หนึ่งในตำนานที่ลือกันหนาหูในหมู่คนท้องถิ่น คือเรื่องคำสาปแรงงานไร้ชื่อ เชื่อกันว่าแรงงานจำนวนมากที่เสียชีวิต ระหว่างการก่อสร้างอุโมงค์ต่างเต็มไปด้วยความทุกข์ ความแค้นและความเจ็บปวด เพราะต้องตายอย่างโดดเดี่ยวไร้ญาติพี่น้อง ไม่มีพิธีศพไม่มีแม้แต่หลุมฝังศพจริงจัง ชาวบ้านเล่ากันว่า หากวันไหนมีเสียงหวีดที่แหลมดังมาจากอุโมงค์ โดยไม่มีรถไฟ หรือมีหมอกลอยออกมาผิดปกติในเวลากลางวัน จงอย่าเข้าใกล้ เพราะนั่นคือสัญญาณว่า พวกเขาต้องการอะไรบางอย่าง ในช่วง10 ปีหลังมีเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้ง ที่กล้องวงจรปิดบริเวณสถานีใกล้อุโมงค์มักดับหรือบันทึกไม่ติด ในช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ เช่น ขบวนรถไฟเลื่อนถลายจนเกือบตกราง เจ้าหน้าที่หายตัวไปชั่วคราวแล้วกลับออกมาในสภาพหวาดกลัวสุดขีด หรือแม้แต่รถยนต์ของนักท่องเที่ยวที่เสียหลักตกถนนอย่างไม่มีสาเหตุ เมื่อมีการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ ก็มักไม่พบหลักฐานชัดเจนอะไร กล้องเสีย หน่วยความจำว่างเปล่า หรือคลิปที่บันทึกไว้อยู่ๆก็เล่นไม่ได้ อดีตวิศวกรการรถไฟคนหนึ่ง ที่เกษียณไปนานแล้ว เคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนอกระบบว่า ในช่วงที่เขายังทำงาน มีคำสั่งลับไม่ให้พูดถึงบางสิ่งที่พบในอุโมงค์ เขาเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งทีมงานเข้าไปซ่อมรางในอุโมงค์ และก็ได้เจอโครงกระดูกมนุษย์ ที่ฝังอยู่ใต้รางบริเวณจุดที่มักเกิดอุบัติเหตุ แต่กลับได้รับคำสั่งให้กลบคืน และไม่ต้องรายงานต่อใคร เราไม่อยากรบกวนคนตาย เขาพูดสั้นๆก่อนจบบทสัมภาษณ์ อุโมงค์ขุนตาล ยังคงเปิดใช้งานจนถึงวันนี้ รถไฟยังคงแล่นผ่าน ผู้คนยังคงมองมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางเหนือ แต่ในเงามืดภายในอุโมงค์นั้นยังมีเสียงของอดีต เสียงของคนที่ไม่มีวันเดินออกมาจากความมืดนั้นได้อีกเลย หากคุณมีโอกาสได้ไปเยือนอุโมงค์ขุนตาล อย่าลืม กล่าวคำขอขมาเบาๆก่อนเดินผ่านนะครับ เพราะคุณอาจไม่ได้เดินผ่านมันคนเดียว ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องตำนานอุโมงค์ขุนตาล